แต่ไม่เปิดไงไม่อยากเข้าไปอยู่เสียงไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
ไม่เป็นไร
ไม่คือบางทีเราเล่นเล่นบ้านมั่งเล่นร้านมั่งไงสองอย่างเดี๋ยววันนี้เล่นร้านมันเล่นกับพี่ไง
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้อัดหรอกรอบนี้เกลียดเล่นเฉย
เจอเดโมด้วยอย่างแค่
เฮ้ยรอบนี้ ปัก เกอร์ต้องแบกแล้ว
แล้วไอ้ตีนี่มันไปไหนไอ้ตีเราเนี่ย
มันบอกเดี๋ยวมาน่าจะไปล้างจาน
ไอ้เหี้ยมันเด็กดีเลยสัส
กินข้าวกินข้าว
นี่ไงมาแล้วเออมาแล้ว
เออเมีย
นี่เล่นเล่นทีนี่ประมาณตีหนึ่งตีสองมั้ง
เฮ้ยตีพวกกูออกสตรีมไป ชิบหายใครมาอีกเนี่ยโอเชียน
บ้านอยู่ไหนน่ะ เดี๋ยว
บ้านผมอยู่สมุทรสงคราม
7K
เหนือได้นะ
เออไอเดียมาแล้ว
ปิดไมค์อย่างนั้นละโธ่
พูดได้ ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรขนาดนั้น
มันเบาเสียงได้ไม่เป็นไรหรอก
จุ๋ยจุ๋ยมัน2 ดาวเลยเหรอวะ
บ่ฮู้คือกัน
แชมเบอร์เออยังเห็นมันเล่นนานแต่ไอจุ๋ยจุ๋ยเนี่ยวันนั้นกูยังเห็นมันยศอะไรเองวะ ไอพวกแบตตี้พวกโรซี่นี่ VIP หรือผู้หญิงวะ ไปดิลุยสัตว์ ไม่เป็นไรปาร์เกอร์แบกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวปาร์เกอร์แบก
ขอแบบ เขา ให้พี่แจ็คเขาฆ่าสัก30ตายตายหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
แต่กูไม่เคยเห็นพี่แจ็คก็ใช้ M4 เลย
เฮียแล้วไง ช่วงลองปืนมาไหนสัตว์
<laughs> กูไม่เคยเห็นเขาใช้ M4 เลยตอนซ้อมเขาก็ใช้พวกแบบฟาร์มัสอะไรอย่างเงี้ย
มีเมนโต้จุ๋ยๆเม
เออกูอ่านว่าเมย์นะเว้ย
โอ้ เมเบิลอะ เมเบิล ยักษ์เดโม
ไม่ต้องตัดหรอกเขาน่าจะบุกไปอ่ะ
ว่าจะแดกข้าวนะ
เดี๋ยวกูดูบีเอง กลางเท่าไหร่กลาง3เออเดี๋ยวกูบีเอง บีวิ่ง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 2ตัว วิ่งไม่ใกล้
ไม่ฝั่งนู้นมันเงียบจังวะ
มันอยู่บีมันอยู่บีมันโยกบีอยู่เนี่ย
เฮ้ยเกือบตาย
ไอ้ลมอยู่กลางไปก็ได้
เบียงกูเฝ้าเบียงอยู่
ตายว่ะบีเข้า
เข้าเหรอ
เข้าอยู่แล้ว
เมเมนโตตาย ตายเมตาย
โยบีไปเลย พี่แจ็คย่องอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ แจ็คจ้องใช่ หลังกูมาว่ะไอ้นี่ข้างๆกูมาไอ้ทางยาวอ่ะ เบียงมีนะ
พี่แจ็คไปพี่แจ็คไปอยู่เบียง
ตีตายยังวะ โอ้
อุ้ยดีนะ
คือไอ
เอาดิเอาหน่อยดิ ตอนซ้อมเจอบ่อยเรียบร้อย
จะบอกว่าเจ็บหนึ่งก็ไม่ได้ปิดไมค์
<laughs>
โทษที
เออไม่เปิดเลย
จะบอกว่าเจ็บ
เปิดก็ได้ไม่เป็นไรเสียงมันไม่ดังหรอกมันเบาเสียงได้
เปิดไปเลย เออเปิดไปเลย ตายว่ะแม่งกูต้องแปลกๆนะ
ว่ามึงช่วย พี่แจ็คแบก
กูต้องคุมบีอ่ะ
มึงไม่สนายเหรอ
บีสองตัว ปักเกอร์ไอ้ปักเกอร์กูใส่ย่อง เดี๋ยวดูปักเกอร์ตาย
อุ้ยไอ้เหี้ยเม หืม จะปาดมีเมนโต้ไอ้เหี้ยเมสองเมเลยเมมีทั้งเมมีเมนโต้กับไอ้เมเบิลเลยฮะ
เหี้ยเพื่อนดันดิสัตว์เอ้ย
เอาไว้เอาไว้
โอ้ยเหี้ยระเบิดเยอะจังวะออกแล้วนะ โอ้โหเดโมไอ้สัตว์คาสตรีมเลย
เรียบร้อยโดเดโม ปะตีเก็บหมดปะเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาน่ะ
โอเคเออสวย
นี่กระสุนหมด
ไม่เดี๋ยวกูสไน
เดโมโดนยิง เดโม
<laughs> เฮ้ยได้แอซิก็ยังดีวะ
โมแม่งหลอดยิบหายเลยครับ
ไอ้เหี้ยเดโมอายไหมเนี่ย ร้อยเดโมสตรีมด้วย
กูว่าจิ๋ว จุ๋ยมันจะมาตัดกูก่อนปะวะ
เนโมบอกให้เมียเล่น กูอยากยิงมีแมนโต้มากเลยเนี่ย เฮ้ยพี่แจ็คว่ะ เออพี่แจ็ค พี่แจ็คหายเหลือกูคนเดียว
ครับ เดี๋ยวไปอยู่นู้นดีกว่า
เฮ้ยเบียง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 เยอะว่ะ
กูเล็งอยู่
เออเรียงไว้นะ เบิดมา ได้ปะ
เมว่ะเม
มีมันโตตาย โอ้ตี มีปะ คนละทิศเลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยมีตัวมีตัวเออ
โอ้โหเรียบร้อยเดโม
เดโม
โอ้โหแชมเบอร์ ตัดไม่ได้ว่ะแม่งมีจุยจุยคำ
เฮ้ย มันคืออะไรวะ
มีดกับไฟฉายมันเป็นของใหม่มั้ง
เหรอ
มันซื้อเป็นเซตไงซื้อเป็นเซต30,000
ไม่รู้ว่า กูไม่ได้ดูเลย
เอ้ยไม่ต้องซื้อเซ็ตก็ได้ซื้ออย่างเดียวก็ได้อย่างเดียวก็ได้มีดกับนะ
เฮ้ยหลบ
เหรอ วันอีกเลยไอ้เหี้ยของวันไม่เอากูเน้นถาวร
เออว่ะ
กูก็ว่าทำไมกูเห็นมันมีฟงมีไฟไปถิงห้อยเลย
ขอกลางหน่อยโลก
กลางเหรอไปช่วยเฮ้ยตีมันไม่ช่วยละกูดูเบียงเอง มีมันโตตาย ไอ้เพื่อนเราฟรีว่ะ เฮ้ยเพื่อนมันตัวรอบไป
กลางวางเอ้ยโอ้ยวางเรียบร้อย
กลางเล่นยาก
ตายแบตตี้ไอ้เหี้ยระเบิดกูเกือบตาย
ดูแลทำไงมันเล่นง่าย
เมตายโอ้โหแรกว่ะ ไอ้เอ้ย
ๆมันห้าม
ว่ามึงไปเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เอา MP4 มา
เขาห้ามปะวะ
ไม่ห้ามมันบอกขอตึงๆหน่อยจ้ากูเอาเลยแล้วกันอะไรสัตว์
ไม่น่าห้ามหรอกมั้ง
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
เรื่องฟรีไว้ใจเดโม
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
ถ้าเกิดเสียงพวกกูดังไอ้นี่ได้นะเบาได้นะมันมีเบาอยู่
เอาโลก
Discord อะ
เฮ้ยปักเกอร์ใจเดียวกูเลย <laughs> ใจเดียวกูเลยปักเกอร์
เฮ้ยโทษโทษโทษเพื่อน
เรียบร้อย
ตัวละครใหม่น่าซื้อเก็บนะเว้ยเนาะแม่งถูกดิ
กูซื้อเก็บเวลา30 วันกูซื้อ
กูไม่ได้ซื้อไอพีกูเหลือ 15,000เองไอ้เหี้ย
เปิดเก็บไป
กูติดเล่นไง
แต่มันจะวางขายเรื่อยๆมันต้องรีบซื้อหรอกวางขายเรื่อย
มีมันโตเจ็บเอาหน่อยสวย
เดี๋ยวกูลงนะกลาง
เฮ้ยใครว่าตีอ่ะ
กลางกลางกลางกูลงแล้วนะ
เฮ้ย มีปะมีปะ
กลางกูลงมาแล้วอ่ะจุ๋ยจุ๋ยอยู่ไกลอ่ะบีบีไกล
ไม่มีไม่มีแล้ว
กูอยู่ในรถ
โอ้ยตอน
บีอยู่
จุดอยู่ไหน
ไหนไม่ลุกเลย
จุ๋ยอยู่บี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 
ไปดิไปเอาดิ
โดดปุ๊บ
ขึ้นไปละมั่งอุ้ย เรียบร้อยดิ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหมดนะ
จุ๋ยจุ๋ยเพื่อนจุ๋ยเพื่อน โอ้โหจุ๋ยเพื่อน จุ๋ยจุ๋ยบอกใครเพื่อนมึงไอ้สัส
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
พี่แจ็คเขาฝึกแน่เลยว่ะ
นะ
เออ
น่าจะมาลองดูบ้าง
ปืนเหมือนแบบปืนไม่ถนัดอะลองปืนอะ ป่านนี้แล้วแกยังหาปืนถนัดได้มันไม่ได้กันวะ
ตอนแรกเขาจะคิด
ไม่ใช่เพื่อนฟรี ชื่อ ยศดาวนี่หว่ายศดาวฟรีเมียเรียกกินข้าวเหรอ
รีบกลางมากลางมาแล้ว
อุ้ยโอ้โหกูตาย เอาไปปักเกอร์ไว้ปักเกอร์ MG4 ว่ะ ปักเกอร์ ใครวะเมื่อกี้
โอ้โหเข้าหัวน่ะ
ไปเก็บไปสองตัว
ตี login แล้วไอ้ตี login แล้วเว้ย มันใครวะ
เสียงอยู่บีมากกว่านะไหม
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้ตัวเอ้า
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรวะบาสปะ
มันอยู่บีอ่ะ
รู้บาสรู้ บาส โนตอบด้วย
อ้าว รถยศด้าเราหลุดเหรอวะ
เอาสวัสดีครับ
มาละมาละ
อ่า ชื่อในเกมชื่ออะไรอ่ะ
เปล่าผมเล่นอีกห้องนึงอยู่
เออไอ้ที่ MG4 3กระบอกเออ
ชื่อในเกมชื่ออะไรบัต
ป้องกันการวางระเบิด
พี่รับแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะนั่นแหละรับแล้วพี่ลืมดูชื่อ
ไอ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
SVTD อ่ะ
โอเค
VTD
ไงคีย์บอร์ด mechanical ไว้ไหนเหี้ยกูกลับกูอ้าวนี่ไง mechanical ตายห่าเลยกู
โอเอ็ม
กูละจะเรียกยังไงดีเรียกตีเทพกับตีลาวดีกว่าวะ MCR ตีเทพไอตีเนี่ยตีลาว
โอ้โหปาก
นี่เป็นไงนี่เทพสมชื่อ
จัดแล้วปฏิบัติ
โอ้ยยัดเข้ที่หนึ่งเว้ยสัตว์เอ้ย
โอ้อะไรอะโค้ชชิงตำแหน่งแล้วเด้อ
ปาร์เกอร์กูแม่งไม่แบกเลย
พบการเคลื่อนไหว
มาแต่เก็บแปดโชว์ดีกว่าไป
เรียบร้อยมาก
ไปเก็บแปดโชว์ดีกว่าวะ <laughs> โคตรขี้ฟันเลยอะ เฮ้ยจุ๋ยจุ๋ยเก็บปักเกอร์ไปแล้ว
เอออีกแล้ว ปาร์เกอร์หัวร้อนแน่เลย
อย่าเป็นกูก็ร้อนเหมือนกันนะ โทษโทษเพื่อนกูช่วยไม่ทันจริง มีมันโต้เจ็บอยู่เบียงสไนเบียง
เอ็นโมตาย
มีมันโต้อยู่เบียงเรียบร้อย
ขึ้นมาตรงนี้
สวย นี่ไงตีไงตี
อะไร
อะไรเขาเรียกตีเทพไม่ใช่ตีลาว
<laughs>
มันอยู่เบียงอะตัวหนึ่ง
นี่ตกลงผมต้องแบกใช่ไหม
เออ
ถูก สภาพตอนนี้ใครแบกได้ มาแล้วนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงให้
โอเคเอ้ยพวกแม่งหัวร้อนแน่เลย
อ้าวไอ้นี่ก็แคนกูอะนะใครวะ
เอ้าไอ้เหี้ยเราทำไมเพื่อนไม่ช่วยวะ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาหูฟังฮัลโหล หูฟังฮัลโหล จ้า อานาเช็คเครื่องอัน
เฮ้ย กูแปลงร่างแล้วมั้งไอ้เนี่ย
เออมาละมาละ เอากูพิมพ์ผิด
ไม่เมื่อกี้มันอยู่ตรง
พี่
ใช่ไง
บีเว้ย
เขาบอกหัวร้อนแล้วพี่
กูผิดกูผิด กูบอกผิดว่ะที่เกียจพิมพ์อ่ะอ้าวบอกถูกกันเนี่ย
พวกเราหยุดศัตรูไว้ได้
เอ้า
เฉยเลย
ไอ้เหี้ยบอกถูกเหรอ อ้าวโห
เฉยเลย ใช้เฉยเลย
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
ดีนะมันยังไม่วางไอ้เหี้ย
มันดีเลยนานสตรีมมันอ่ะ
ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่าเพลงนี้ ไอ้ MTC นี่ญาติของไอ้ตีป่ะน่ะ
ตาย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เคยอยู่กัน
แม่งชื่อคล้ายกันเหลือเกิน
ผมก็อยู่กันเดียวกับเขาไง
เฮ้ยเดโมอยู่บีเข้าแล้ว
อุ้ยเดโมเจ็บ เดโมมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ เฮ้ย
เอาจริงๆนะผมว่าทีมมันไม่ตึงหรอกนะแต่ว่าเขาเล่นเป็นระบบเราสู้ไม่ได้
เฮ้ย ไง ดูดิแม่งทีเอสเดียวกันอยู่แล้วล่ะ
ถ้ามันตึงจริง ผมคงเล่นไม่ได้หรอก
นี่
เฮ้ยด่านนี้แหละ
ไอตีลาวฟังไว้ตีลาว
เฮ้ย สไนเปิดเดี๋ยวหน้าสไน
ฟังสีเทพไว้
วางระเบิดทำลาย
ฟัง
ต้องตัดนะเว้ยจุ๋ยๆอ่ะ
ไปเว้ยไปเว้ยไปเฮ้ยโอ้โหตกใจไอ้ห่า
ที่
เฮ้ยโอ้โหตะไนเกือบละกูจุ๋ยจุ๋ย เกือบแล้ว อ้อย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 เราเปิด
สไนไหนวะไอโลเกิดมันเหรอ
เบียงข้างในอ่ะยาวอ่ะ จุ๋ยจุ๋ย เรียบร้อยจุ๋ยจุ๋ยไอ้ช่วยด้วยตี เออ
ไม่เข้า
ตีแก้แค้นที
อ่า
ไอ้เหี้ยกูปาขวานอยู่ไงอะไรแม่งมีตัวซ้อนดันมา
ขอโทษไม่ทันไม่ทัน
กูว่าบนน่าจะง่ายกว่า
ไม่เป็นไร ว่าเตะแล้วเอาไอ้ตีเราเข้ามาเดี๋ยวนี้
ไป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 
ไอ้ยศดาวเนี่ยมันเข้ามาไม่เล่น ตังกูไม่มี
สำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
อะไรมาก็มาอย่ารู้เลย
ไม่ใช่กูทำอะไรของกูเนี่ย
โอ้ทีมเราไม่มีใครแบกสักคน9 9 7 7 7 3 2
ใครทักมาวะ โอ้ไอเนยทักมาวะผู้ ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
โอ้ยแฟดกูไดนี่ เฮ้ยเบียงออกว่ะ ตายหนึ่ง
จุยจุยจุยซากจุยซาก
เจ็บแล้ว ไอโรเดี๋ยวแง่แป๊บนึง
มาไงดิ คุมฮะ มีปะ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
อุ๊ยโอ้โหมีแมนโต้
โอ้แม่งออกมาถูกจังหวะยิบหายเลย
ตั้งนานไม่ออกมีแมนโต้ เอาดิ เอ้า <laughs> ไอ้หมอยและไอ้หมอยขาวเขาเป็นอะไรเมื่อกี้เห็นก้มหน้า
เออ ยิงไม่ตายด้วย
เตะไหมเตะไหมกูไม่กล้าเตะว่ะ
เมื่อกี้กูกดเตะไปแล้วตังกูไม่พอ โคตรจน
พันไหนเฮีย
ช่วงนี้กำลังจนนี่หว่า
จน
คุยอะไรสัตว์ แดกแกบทุกวัน ปันโจ้
เหลา
อ้าวเลือดเหลือหนึ่ง
ถูกกำจัดแล้ว
<laughs> มีดไม่คมเลย
ล้มเหลว
เมื่อกี้เมย์แม่งออกมาถูกจังหวะมากเลยตอนแรกแม่งวิ่งกลับไปแล้วนะเว้ย
M4 ดีกว่าวะ ต่อให้ต่อให้
สถานที่ตั้ง
M4 ละต่อให้ต่อให้
คนพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ว่าแล้ว
จุ๋ยๆมันออกมาตัดเหรอ
มันตัดอยู่แล้วแหละจุ๋ยๆอ่ะบินนำอ่ะ
โดนแฟดอีกกรรม อ้าวปาโดนผ่านอ่ะกูนะ
แอะจุ๋ย
เฮ้ยไอ้มีเมนโตมาวะแป๊บนึง
เล็งอยู่
โอ้ M4 ไงประเด็น <laughs> กู M4 ไงประเด็นมีตัว
ตาย ได้
มีตัวสองตัวละ
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะไอ้แคมเปอร์โอ้โห
โอ้ โดนแทงข้างหลังฟรีไปดิ เอาเว้ยแย่งเว้ยแย่งกันเว้ยแย่งกันเว้ยจึ๊ก
พวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
เรียบร้อย เพื่อเราหลุดโหวตเลย
สถานที่ตั้งเป้าหมาย
ไม่มีตังครับ
เลย
วางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
<laughs> อยากจะพิมพ์ว่าไม่มีตังครับ
เดี๋ยวค่อยก็ได้ ข้างใน
จะจบแล้วเฮียไปเถอะ นี่ไงล่ะตัดไหมล่ะมึง ตัดสักกูไม่มีที่ยืนในสังคมเลยเฮีย จุ๋ยๆเจ็บ
ดูไป
มันวิ่งกลับไปแล้วมั้ง
ระวังเลงระวังเลงระวังเลง
โอ้ยเฮียมัน กลับไปเรียงรอแล้วเฮีย มีเฮียอะไรปลาหมดบอกเลย โอ้ย มีอะไรอะปลาสู้ปลาสู้ไม่ใช่ปลาเส้น
โลถือปืนนี่โลถือปืน
โอ้โห
โอ้โห แม่งออกขวาว่ะ ขวาขวาขวา
เลิฟช็อต ยาวกำลังออกมาเบียงตัวหนึ่ง น่าจะเดโมชุดแต่งการแต่งตัว
นี่มีหลัง
แม่งขำล็อกที่หายเลย
คือ
รถไฟมี
ไอ้ที่ขำๆนี่คืออะไรวะ
รถไฟเสียงรถไฟเสียงรถไฟ
เดโมเดโม
ถูกกำจัดแล้ว
เรียบร้อย
เกือบได้
ปฏิบัติการล้มเหลว
ไอเสียงขำๆนี่ใน Discord หรือในเกมวะ
ในเกมกูก็ตกใจ
กูก็ว่าใครมันขำวะ
มันเป็นเสียงตัวละครเหรอพี่
เหรอ เหี้ย
ตัว
กูเล่น
เสียง
ละครมาใหม่อ่ะ
ดีแรก
แม่งหลอนนิบหายไอ้เหี้ย
กูตกใจเลยสัส เดดบายไปมันเหมือนกูเล่นเดดบายอยู่ เฮ้ยแต่ตึงดีว่ะห้องนี้
ไอ้ฝั่งนู้นจุ๋ยๆมันแบกเหรอ
เออ